เมียนมาเป็นประเทศที่เยอะที่สุดสำหรับในปีนี้คือทุกอย่างเหมือนกับน้องมาเล่นลิเกให้เราดูอะ ซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่ยังไงน้องก็ไม่สามารถจะได้ที่หนึ่งได้ ผมไม่ได้คุยกับ ND เลย ผมจะวิงวอนคนพม่านะครับว่าอย่าเชื่อผู้ชายคนนี้ เพราะว่าผู้ชายคนนี้จะทำให้คนพม่าดูไม่ดีในสังคมโลก และคนคนนี้ก็ไม่ได้หากินในประเทศเมียนมาหากินอยู่แถวสีลม อย่าให้เจอที่ไหนนะ เดี๋ยวจะเอาตำรวจจับ เมียนมาเป็นประเทศที่เยอะที่สุดสำหรับในปีนี้คือทุกอย่างเหมือนกับน้องมาเล่นลิเกให้เราดูอะถึงเวลาก็จะต้องมีคน grooming มีคนแต่งตัว มีคนเอาของใส่กระเป๋านะฮะเล็กแล้วก็ลากไปส่งหน้าลิฟต์ อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเหมือน robot อะซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่ยังไงน้องก็ไม่สามารถจะได้ที่หนึ่งได้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถจะทำงานกับคนที่ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้แล้วน้องจะเดินทางไปต่างประเทศได้ยังไง
พี่ณวัฒน์เคยเตือน
บางครั้งไปคนเดียวด้วยครับ
ND เขาไหม เคยเตือน ND เขาไหมคะว่าแบบนี้คือมันมันมากไป
ผมไม่ได้คุยกับ ND เลยผมไม่เคยคุยเลยและผมก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกับ ND มาประมาณสัก มีการทวงเงินครั้งสุดท้ายแล้วเขาไม่จ่ายก็คือหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้สนใจกับเขาแล้วจะบอกให้ปัญหาที่เกิดจากกัมพูชานะก็คือปัญหามาจากเขา นะมิสแกรนด์จะต้องไปหาประเทศใหม่ถูกไหมไม่งั้นก็จบที่เขามันก็ไปแล้วนะนี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่ผมปิดมานานแล้วผมก็ไม่เคยบอกว่ามันคือเกิดอะไรกันแน่จะทำไงได้อะเพราะเขานึกว่าคนพม่าเชื่อคนง่ายผมจะวิงวอนคนพม่านะครับว่าอย่าเชื่อผู้ชายคนนี้ เพราะว่าผู้ชายคนนี้จะทำให้คนพม่าดูไม่ดีในสังคมโลกและทำให้ประเทศพม่านั้นเกิดรอยตำหนิ นะขับไล่คนนี้ออกนอกประเทศเถอะแต่เขาก็ยังไม่อยากอยู่พม่าหรอกเชื่อผม ตอนนี้เนี่ย เขายังอยู่ประเทศไทยแล้วทั้งทีมยังอยู่กันหมด นะฮะแต่ว่าเขาชอบทำสไตล์มาเฟียเมื่อวานนี้ไปเอาพาสปอร์ตออฟฟิศที่โรงแรมมันก็เป็นห้องประมาณนี้ถูกไหมออฟฟิศอ่ะก็ใหญ่ประมาณสถานที่เนี้ยต้องไปกันทั้งห้าหกคนไปทำไม นะฮะก็ทำเหมือนเดิมมาอีก เอ่อแก๊งอุ้มหวีนะฮะอุ้ม <laughs> อะไรอุ้มหนี แก๊งอุ้มหนีอ่ะก็ไปรอเอาพาสปอร์ตก็ให้น้องมาเอาคนเดียวก็ได้แต่ไม่ให้น้องพูด ตอนนี้ผมอ่ะอยากวิงวอนคนเมียนมาทุกคนว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้ บอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ผมไม่รู้ว่ามุมไหนจนวันนี้น้องยังไม่ได้คุยกับใครสักคน น้องไม่ได้คุยกับทีมงานสักคำ น้องไม่เคยได้ปริปากเพราะเขาสั่งห้ามไม่ให้พูดไม่ให้ติดต่อใคร นี่เขากำลังจะทำลักษณะเหมือน เหมือนซ่อนเร้นอำพรางสิทธิและการกระทำที่ประหลาดมนุษย์มากซึ่งผมว่าไม่ไม่ดีต่อการกระทำเพราะฉะนั้นคนเมียนมา อยากให้ทุกคนเข้าใจ นะครับว่าการกระทำแบบนี้ไม่ดีและคนคนนี้ก็ไม่ได้หากินในประเทศเมียนมาหากินอยู่แถวสีลม นะฮะไม่รู้ทำอะไรแถวนั้นบริษัทเยอะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าตาคนพม่าต้องดีหมายถึงว่า image พม่าต้องดีกว่านี้ อย่าให้คนแบบนี้ทำลาย นะฮะแล้วตอนนี้ผมทราบว่า มาติดต่อเช่าบ้าน เพื่อจะอยู่แบบถาวรนะฮะจากอยู่คอนโด ซึ่งกำลังทำเรื่องยื่นขออยู่ถาวรแบบ work permit permanent ประมาณหนึ่งปีเป็นอย่างต่ำ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เจอที่ไหนนะเดี๋ยวจะเอาตำรวจจับเพราะมา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ